สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับหมวยอีกแล้วนะคะ ในช่อง rixie ค่ะ วันนี้นะคะหมวยจะมาตอบคำถามนะคะ กับสาวๆที่เข้ามาทักนะคะ เข้ามาถามกันเยอะมากเลยว่าตกขาวเนี่ยถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆนะคะ จะเป็นอันตรายไหมมีผลข้างเคียงหรือเปล่านะคะ แล้วถ้าลุกลามเนี่ยจะลุกลามกลายเป็นมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าตกขาวสีเหลืองเกิดจากอะไรค่ะ ตกขาวสีเหลืองเกิดได้หลายสาเหตุ จากการที่สาวๆเนี่ยเข้าห้องน้ำสาธารณะก็ติดได้ หรือว่ามีการจับถึงโดนน้องสาวอะค่ะ ก็ติดได้เหมือนกันนะคะ เชื้อพวกนี้สามารถลุกลามเข้าที่ปากช่องคลอดได้ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆนะคะ อาจจะทำให้กลายเป็นมดลูกอักเสบ หรือเป็นมะเร็งปากมดลูกได้นั่นเองค่ะ และที่น่ากลัวมากไปกว่านั้นนะคะ ก็คือตกขาวสีเขียวค่ะ ตกขาวสีเขียวเนี่ยเกิดจากเชื้อหนองในหรือว่าเชื้อคาไมเดีย เชื้อตรงนี้เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็บางคนนะคะเกิดอาการเจ็บ เกิดอาการแสบร่วมด้วยนะคะทำให้เกิดอาการติดเชื้อไปเรื่อยๆ แล้วถ้าปล่อยไปนานๆนะคะ บางคนนะเกิดการอักเสบมากๆค่ะ ก็จะทำให้เกิดอาการบวม หรือว่ามีอาการแดงร่วมด้วย บางคนอาจจะมีอาการคันมากๆ หรือว่ามีกลิ่นร่วมด้วยค่ะ ถ้าปล่อยไว้นานๆ ก็ลุกลามเข้าที่ปากช่องคลอดได้ อันตรายอยู่ตรงนี้ละค่ะ ที่ปากช่องคลอดนั่นเอง ปากช่องคลอดนะคะ ถ้าลุกลามเข้าไปแล้วอะค่ะ รักษายากแล้วก็ลำบากมากเลยนะคะ สาวๆรู้ไหมว่ามันจะทำให้กลายเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ค่ะ เชื้อพวกนี้นะคะ อาจจะไม่แสดงผลให้สาวๆเห็นเลย เพราะว่าเชื้อพวกนี้มันหลบในหรือว่ามันฝังในอยู่นั่นเองค่ะ แต่ว่าจะแสดงเชื้อตอนไหนรู้ไหมคะ ห้าถึงสิบ ปี เอ๊ะ น่ากลัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสาวๆไม่สมควรที่จะปล่อยไว้เลยค่ะสาว แนะนำว่าสาวๆอะค่ะ ดูแลไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ดูแลไว้ตั้งแต่ต้นเหตุตอนนี้ค่ะ จะดีที่สุดเลยนะคะ เพราะว่า rixie ของเราอะค่ะ เป็นสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาตินะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่คัดสรรสารสกัดมาเป็นพิเศษที่อยู่ใน rixie เท่านั้นค่ะ สังเกตง่ายๆเลยว่าลูกค้าหลายๆท่านทานไปแล้วทำไมถึงเห็นผลชัดเจนจังเลยนะคะ สามถึงสี่ วันเนี่ยอาการตกขาวลดลงอย่างชัดเจน อาการคันไม่มีแล้ว อาการที่มีกลิ่นร่วมด้วยค่ะ ก็ลดลงมากนะคะ บางคนทักเข้ามาบอกหมวยได้เลยนะคะว่าเนี่ยพี่ทานไป สามถึงสี่ วันเอง อาการตกขาวสีเขียวหรือว่าสีเหลืองเนี่ยลดลงอย่างมากเลย แนะนำได้เป็นอย่างดีขอบคุณมากเลยสำหรับคำแนะนำพี่ดีใจมากเลยที่ตัดสินใจทาน rixie ในวันนั้น ขอบคุณสำหรับคำที่ แนะนำเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ ตรงนั้นนะคะหมวยดีใจมากๆเลย เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเข้ามาพูดเองตอบเองเลยนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยค่ะ ลูกค้าไปดูรีวิวได้เลยนะ เพราะว่าหมวยไม่ได้พูดเองค่ะ ตรงนี้การันตีจากลูกค้าเลยนะคะ แล้วถ้าลูกค้านะคะมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับการตกขาวมีกลิ่น คันช่องคลอดนะคะ ปวดท้องประจำเดือน สามารถเข้ามาทักหรือว่าสอบสอบถามหมวยได้เลยนะคะ ไม่ต้องอายค่ะ ไม่ต้องเกรงใจ เพราะว่าเรื่องภายในนะคะ เป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามเด็ดขาดเลยค่ะ บางคนนะคะติดปัญหาเรื่องราคา เรื่องคุณภาพสินค้าไม่มีความมั่นใจนะคะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าถ้าลูกค้าได้ผลลัพธ์ไปอะค่ะ แล้วทำให้ลูกค้าอาการดีขึ้น แล้วลูกค้าหายจากอาการที่ลูกค้าเป็นอยู่ มันคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ไม่สมควรที่จะปล่อยเอาไว้เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอื่นๆนะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยต่างๆ ที่จะเข้ามาสอบถามหมวยได้เลยนะคะ หมวยยินดีมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หมวยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันที่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าหมวยจะมีสาระดีๆมาฝากสาวๆทุกๆคนเลยนะคะ ถ้าสาวๆนะคะ ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe หรือว่าสั่นกระดิ่งให้หมวยด้วยนะคะ ถ้าไงวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย